รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ การมีสติอยู่กับตัวตลอดเวลาจะช่วยบรรเทาเรื่องเลวร้ายได้ดีที่สุดนะคะ เพราะสติจะช่วยให้เราสามารถเอาตัวรอดจากสถานการณ์คับขันได้ค่ะ
วีซอยนม plant-based อัลมอนด์และงามอลต์ไม่มีน้ำตาลทราย เติมเต็มภูมิคุ้มกัน
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
ใหม่วีซอยนม plant-based สูตรอัลมอนด์ไม่มีน้ำตาลทราย เติมเต็มภูมิคุ้มกัน
ช่วง Focus On วันนี้นะคะ ดรเฉลิมชัย พาเราไปสนทนากับผู้ที่เคยประสบอุบัติเหตุเรือล่ม และสามารถเอาชีวิตรอดมาได้ค่ะ ช่วง Focus On สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X วีซอยนม plant-based อัลมอนด์และงามอลต์เติมเต็มภูมิคุ้มกัน
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับรายการ Life Variety กับผมเฉลิมชัยยอดมาลัยนะครับวันนี้ผมจะชวนคุณไปคุยกับ สุภาพบุรุษท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตำแหน่งงานเนี่ยอาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องที่เราคุยในวันนี้เท่าไหร่นะครับ เราจะชวนไปคุยถึงวิธีเอาตัวรอดในเวลาที่คุณอยู่ในสภาวะวิกฤต อย่างเช่น เรือร่มในทะเล จุดนั้นเนี่ยหลายคนแพนิคแล้วเอาตัวไม่รอด เดี๋ยวผมจะชวนคุณไปคุยกับคุณ Nadthathad วงทองเหลือง สวัสดีครับคุณเอกครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณให้เกียรติรายการนะครับ เอาช่วยเล่าก่อนฮะว่าวันนั้นเนี่ยเหตุเกิดที่ไหนอะไรยังไงแบบไหนฮะย้อนหลังนิดนึง
จริงๆแล้วเนี่ยคือเหตุการณ์วันนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเนื่องจากว่าผมเป็นช่างภาพอยู่ด้วย
อืม
นะครับก็คือเป็นช่างภาพถ่ายภาพทั่วไปนี่แหละแต่ว่าก็ด้วยความที่ว่าสนใจโลกใต้ทะเล
ครับ อืมฮึ
นะฮะความสวยงามของโลกใต้ทะเลอยากเป็นช่างภาพ
อืม
แล้วถ้าเผื่อเป็นไปได้ก็คืออยากเป็นช่างภาพของ
ครับ
National Geographic
อ่าครับผม
สายใต้ทะเลก็เลย
ใช่
เริ่มจากการที่ว่าไป เรียน
อืมฮึ
ดำน้ำก่อน
อืมฮึ
พอเรียนดำน้ำเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็แผนว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอยากได้1คือบัตรดำน้ำ
อ่าใช่
2คือบัตรช่างภาพใต้น้ำเราต้องมี 2ตัวนี้เราถึงจะเข้าไปเป็นช่างภาพ
ครับผม ใช่ ใช่
ใต้ทะเลของ National Geographic ได้
ได้ครับ
เพราะฉะนั้นก่อนหน้านั้นเนี่ยประมาณ1สัปดาห์เราก็ไปเรียนดำน้ำที่สระว่ายน้ำที่ศาลายา นะครับก็ฝึก
ครับ
ในสระว่ายน้ำละ ฝึกเสร็จเรียบร้อยปุ๊บวันที่24ผมก็เดินทางไปที่ชุมพร
อืมครับผม
วันที่24เดินทางไปที่ชุมพรเนี่ยเราก็ไปฝึกก่อน1 รอบ
อืมฮึครับ
เอาเรือออกไปนั่นเสร็จสับเรียบร้อยพอฝึกเสร็จเรียบร้อยปุ๊บวันที่ผมเดินทางไป24 25ไปฝึกรอบแรก
อืมฮึครับ
26คือวันเกิดเหตุ
ใช่
ตอนเช้า
ครับ
เราก็ออกไป
ครับ
เพื่อที่จะ ไปฝึกแล้วก็สอบเลย
หลายปีมาละ6ปี
ครับ6ปีแล้วครับ26กรกฎาคม2560ตาม
นะ
schedule เนี่ย เราออกไปปุ๊บจะต้องไปดำที่จุดแรก
อืมฮึ
1 dive
ครับ
เสร็จแล้วก็พักน้ำ
อืมฮึ
พอหลังจากที่ดำ dive แรกเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยก็ เรือจะต้องย้ายจุด
ครับ
นะฮะแต่ว่า
อืม
กัปตันเรือบอกว่าย้ายไม่ได้ มีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่ก็เลยสตาร์ทเครื่องไม่ได้
อ่า ครับ
แล้วก็เลยงั้นก็ดำ dive สอง
อ่าโอเค
ที่จุดเดิมไม่ย้ายที่หลังจากที่ผมขึ้นมาจาก dive สองเนี่ยผมรู้สึกเวียนหัว
อ่าฮะ
ผมก็เลยเข้าไป นอนพักในห้อง
อ่า อ่าฮะครับ
นะครับก็คือเรือมันก็คือเป็นเรือ2ชั้นมีห้องโดยสาร
ครับ ครับ
อยู่ข้างใน
อือฮึ
ผมก็เข้าไปนอน
ครับ
เรือเนี่ยสตาร์ทไม่ติดนั้นเดี๋ยวรอเรือ
มารับอืม
มารับมาลากไป
อืมอืม
ซึ่งพอจังหวะเรือที่มาลากไปเนี่ยตอนที่เรือมาลาก ผมยังหลับอยู่
อ่าฮะ
นะฮะตอนที่เรือมาลากเนี่ยผมยังหลับอยู่แต่ว่าถ้าเรือมันวิ่งด้วยตัวมันเองเนี่ยแล้วเจอคลื่นเนี่ยมันก็จะล้อตามคลื่น
อืม อ่า ใช่ ใช่
ก็ไม่กระแทก
ครับ
แต่พอเป็นลักษณะของเรือที่ถูกลากเนี่ยไม่สามารถล้อคลื่นได้ฉะนั้นมันก็จะโต้คลื่น
อ๋อ เออเออ
ผมซึ่งนอนอยู่ในห้องนั้นเนี่ยก็เฮ้ย ทำไมมันกระเทือนอย่างนี้
อืม
ผมก็สะดุ้งตื่น
อืมฮึอืม
พอหลังจากสะดุ้งตื่นปุ๊บมันก็จะมีเรื่องราวที่ตามมา
อืม
ว่าทำไมเรือถึงจม
อืมอืม
เรือจมตรงนั้นนะครับ
อืม จริงๆแล้ววันนั้นอะที่คุณเอกรู้ว่าเรือจมอะที่รู้สาเหตุหลังจากเรือจมแล้วเนี่ยคืออะไรฮะ
มารู้สาเหตุหลังจากเรือจมคือสภาพเรือเก่ามาก
โอเคอ่ะ
แล้วก็ผุ
อ่า
มีรอยแตกมีรอยรั่ว
อ่า ครับผม
นะครับแต่ว่าในแง่ของ ดีเทลหรือรายละเอียดเป็นยังไงตรงนั้นเนี่ยผมไม่อยากพูด
โอเคครับ
พาดพิงเพราะเดี๋ยวจะไปมีผล
โอเคเข้าใจมีคดีเออครับเข้าใจครับ
ต่อเรื่องรูปคดีที่ศาลก็ตัดสินไปแล้วแล้วก็
ครับผมครับ
มีส่วนเกี่ยวข้องกับ
อืม
หลายๆคน
อืมอืมอืม
นะครับซึ่งวันนั้นเนี่ยต้องเรียนว่าในวันนั้นนะคนที่อยู่บนเรือทั้งหมดเนี่ยคือ
อ่า
13ชีวิต
รู้สึกจะเสียชีวิตไปห้าป่ะห้าใช่ไหม
5 คนครับ คือเสียชีวิตไป5 คนแล้วก็
อืม อืม
รอด8คน
อืมฮึครับ
ซึ่ง8คนที่รอดผมคือหนึ่ง
อืมอืมอืม
ใน8คนนั้นถ้าไปดูภาพสภาพเรือหลังจากที่เอาเรือขึ้นมาบนฝั่งแล้วหลังจากที่มีการกู้ซากเรือขึ้นมาแล้วทางพิสูจน์หลักฐานเข้าไปดูจนกระทั่ง
อืม ครับ ครับ อืม
ไปถึงขั้นตอนของศาลเรื่องคดีอะไรแล้วเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนครับว่า
อืม ครับ ครับ อืม
เรือเนี่ยไม่
อยู่ในสภาพอืม
ใช้คำว่าไม่อยู่ในสภาพที่พร้อมสำหรับที่จะให้
อืม อืมออกเลย
ออกไปใช้บริการในวันนั้นด้วยซ้ำ
ครับผม ครับทีนี้เอาสิ่งที่คุณเอกรอดชีวิตเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันนั้นเนี่ยบริเวณที่จุดเรือจมเนี่ยก็ลึกนะเท่าที่ดูจากข่าวลึก
ลึกฮะ ลึกลักษณะเรือเนี่ยคือหัวอันนี้คือหัวเรือแล้วก็ท้ายเรือ
อืม อืม
นั้นท้ายเรือมันเริ่มจมเพราะว่าเรือมันเรือรั่วหรืออะไรก็สุดแท้แต่นะครับแต่ท้ายเรือเริ่มจมเนี่ยพอท้ายเรือเริ่มจมปุ๊บเนี่ยมันก็มีเสียงคนตะโกน
ครับครับ อ่า
ให้เอาถังออกซิเจน เข้าไปในห้องโดยสารด้วยความที่เราไปกัน13คน
ครับ
แล้วก็เป็นช่างภาพเป็นนักดำน้ำด้วยหลายเยอะฉะนั้นเรามีถังออกซิเจนอยู่บนเรือเยอะมาก
ครับครับ
ก็เลยมีเสียงบอกว่าให้เอาถังออกซิเจนนั้นเนี่ยไปไว้ใน
อืม
ห้องโดยสารเพื่อหวังจะถ่วง
อ๋อโอเคโอเคอ่าฮะครับ
ให้หัวเรือลง แต่ว่าจังหวะเสี้ยววินาทีตรงนั้นเนี่ยคือก็มีคนขนถังเข้ามาเนี่ย
ครับ
ผมจำไม่ได้ว่ากี่ถัง2 หรือ3ถังแค่แวบเดียวเท่านั้นเอง
อืม อืมอืม
ก็มีเสียงตะโกนว่าไม่รอดแล้ว
อ่าฮะอ่า
เรือจมแน่
ครับ
ซึ่งจังหวะที่เรือจมนั้นเนี่ยคือลักษณะคือถ้าหัวเรืออยู่อย่างนี้แล้วมีประตูคั่นอยู่
ครับ อ่า
ผมอยู่ในเรือ
อ่า
ฝั่งขวาแต่ประตูอยู่ฝั่งซ้าย
ครับ อ่าครับ
เพราะฉะนั้นระยะจากผมไปหาประตูเนี่ยก็น่าจะมีอย่างน้อย 1-2 เมตร
อืมฮึ
ฉะนั้นทันทีที่บอกว่าเรือจมแน่ๆแล้ว
ครับ อืมอืม
ผมจะกระโจนออกไปตรงประตู
อ่าอ่าฮะ
แต่ผมกระโจนออกไปไม่ได้
เพราะว่า
น้ำมันซัดผมกลับเข้ามา
ใช่ไหมเพราะมันดันนะประตู
น้ำมันดัน
ครับ
น้ำมันดันผมกลับเข้ามา
ครับผม
พอน้ำมันดันผมกลับเข้ามาปุ๊บช่วงจังหวะเวลาเสี้ยววินาทีตรงนั้นแหละที่ผมยังพอมี สติ
อืมตอนนี้คุณเอกอยู่ในห้องแล้วด้วยโอเคอยู่ในห้องแล้วอืม
ผมอยู่ในห้องนั้นครับ ผมอยู่ในห้องนั้นในห้องนั้นน่ะอยู่กันทั้งหมด5คน
อืม
ในห้องนั้นมีอยู่ทั้งหมด4หรือ 5คนเนี่ยประมาณนี้
ครับผม ครับครับ
ผมคือหนึ่งในนั้นแล้วพอจังหวะที่
อืม
มีเสียงตะโกนว่าให้ออกเพราะว่า
อืมอืม
จมแน่ๆจังหวะช่วงแวบเดียวตรงนั้นน่ะ ผมตั้งสติได้ว่า
อ่า
ผมจะต้องทำอะไรบ้าง
อ่า
สิ่งแรกเลยคือ ผมเป็นลูกชาวเรือ
อ่าฮะโอเค
นะฮะพ่อแม่อยู่ในประกอบอาชีพเรือบรรทุกสินค้าอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะฉะนั้นผมคุ้นเคยกับ น้ำมาตั้งแต่เด็ก
อืมฮึ
แล้วก็ ตอนสมัยที่เป็นนักเรียนมัธยมก็ชอบ
ว่ายน้ำอืม
กีฬาว่ายน้ำ ก็ไปสอบว่ายน้ำอะไรอยู่เป็นนั่นเพราะฉะนั้น
อืมอืม
สิ่งแรกที่ผมรู้คือผมต้องเก็บอากาศ
เก็บอากาศ
ก่อน
โดย
ก็คือเหมือนกับคนทั่วไปอะฮะก็คือ เก็บอากาศเข้าปอดให้มากที่สุด
อ๋อโอเคโอเคอืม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 
นะครับโดยช่วงจังหวะเสี้ยววินาทีตรงนั้น
ครับอืม
อย่างที่สอง หายใจยังไงการที่คุณเก็บอากาศไว้ในปอดแล้วคุณอยู่ใต้น้ำแต่ละคน
อ่าฮะ อืม
อยู่ได้นานไม่เท่ากัน
อืมใช่อืม
เพราะว่าคนหลายๆคนพอเวลา
อืม
ดำน้ำ นะครับเก็บอากาศ
อืม
แล้วกั้น
อ่า
ไม่ปล่อยเลย
อ่า
อันเนี้ยจะอยู่ได้ไม่นานเพราะแรงกดจะทำให้ปอดคุณอึดอัด
ฮะ อ๋อโอเค
แล้วคุณก็จะปึ๊บ ออกมา
อ๋อครับผม
นะครับกับอีกแบบที่สองคือ
ครับ
คุณเก็บอากาศปุ๊บ
อ่าฮะ
แล้วฟุ่มเฟือย
เอาปล่อยออกมาเลยอืมมันก็หมด
ไม่นาน ก็หมดณเสี้ยววินาทีตรงนั้นคือผมเก็บปุ๊บผมรู้ว่าผมต้อง
อืมฮึ
ค่อยๆปล่อย
อืม
ทีละนิด
อืม
อย่างที่สามที่ผมนั่นคือผมอยู่ในห้องโดยสาร
อืม
ผมเอามือโบกขึ้นข้างบน
อ๋อ
เช็ค
ว่าเพดานอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่เจอเพดานครับอาจารย์
โอเคอ๋อ
แต่มันมีน้ำเข้ามาช่องหนึ่ง
อ๋อ
แรงมากๆเพราะฉะนั้นด้วยเสี้ยววินาทีตรงนั้นคือผมตอบตัวเองว่าถ้าน้ำเข้ามาช่องนี้แรงขนาดนี้
อ่าฮะ อืม อืมอืม
แสดงว่าช่องนี้ต้องใหญ่
อืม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 
ถ้าช่องนี้ใหญ่ แล้วผมมีแรงที่จะถีบตัวเองสวนออกไป
อืมดันออกไปอ่า
ผมก็รอด
อ๋อโอเค
แต่ถ้าผมสวนช่องนี้ออกไปไม่ได้
ก็จบ
ก็จบอยู่ในนี้เพราะฉะนั้นไอ้จากตรงนั้นนะฮะช่วงประมาณ
อืม
7-10 วิตรงนั้นนะโทษนะฮะเอาวะ
อ่า
ออกช่องนี้แหละ
โอเค
ซึ่งจนกระทั่งสุดท้ายหลังจากรอดชีวิตออกมาแล้วเนี่ยกลับไปดูซากเรือหลังจากที่กู้ขึ้นมาเนี่ย ยังตอบตัวเองไม่ได้เลยครับ
ออกมาได้ยังไง
ว่าออกไปช่องไหน
อ๋อเหรอฮะ
รู้แค่ว่า ช่องนี้มันต้องใหญ่
คือรู้ว่าน้ำมันเข้ามาอ่าโอเคน้ำเข้ามา
ความรู้สึก เพราะว่าณขณะนั้นคืออยู่ใต้น้ำ
อ๋อโอเคโอเค
อยู่ใต้น้ำอยู่ในห้อง
อืม
มืดเพราะเรือจมเนี่ยตอนประมาณ
อ่า
5 โมงเย็น เพราะฉะนั้นอากาศก็โพเพโพเพเพราะฉะนั้นไม่มีแสงละเพราะฉะนั้นมองไม่เห็นอะไรใช้ความรู้สึกแค่ว่าอ๋อโอเคมีน้ำเข้ามาช่องนี้
ครับ ครับครับ อืม อืม
แรงช่องต้องใหญ่
อืม อืม
ใหญ่พอที่ให้ตัวผมเนี่ยซึ่ง
ออกไปได้
รอดออกช่องนั้นมาเพียงแต่ว่าเป็นความโชคดีตรงที่ว่าเรือลำที่ผมไปแล้วจมเนี่ย
อืม อืม
พอหลังจากที่เรือลำที่เขาลากไปเขาเห็นว่ายังไงมันจมแน่ๆ
เขาก็เลยปล่อย
เขาตัดเชือกทิ้ง
โอเคเพราะไม่งั้นมันจะลากอืมเข้าใจใช่ใช่
พอไม่งั้นจะดึงลำนั้นจมลงไปด้วย ซึ่งพอเขาตัดเชือกทิ้งปุ๊บเนี่ยเขาก็เริ่มเห็นแล้วว่ามีคน
อ๋อรอดอ๋อโอเค
ต้องรอดเขาก็ต้องโยนเชือกช่วยชีวิต
โอเค
ผมก็คว้าเชือกไว้ไม่ปล่อยเลย
โอเค
พอคว้าเชือกไว้พวกเขาก็ลากผมขึ้นมาพอลากผมขึ้นมาอยู่บนเรือผมสำรอกสำลักออกมาเนี่ยเป็นเมือก
โอเค อืมอืมอืม อืม
ขาวๆแบบน้ำทะเลอ่ะ
ครับครับ
เยอะมากฮะก็คืออันนั้นคือช็อตแรกที่ว่า
อืม อืม
ผมต้องมีสติพอว่าทำยังไงเพื่อที่
อืม อืม
ผมจะรอดออกมาจากตรงนั้นได้
อืมอืม
ครับ
สิ่งที่คุณเอกบอกนะครับคุณผู้ชมครับอันดับแรกสติสองก็คือเมื่อกี้ที่บอกครับเก็บอากาศหรือฝึกหายใจเราทุกวันเนี่ยเวลาเราไปเที่ยวเนี่ยเราไม่รู้หรอกครับว่าจะเกิดอุบัติเหตุตอนไหนแต่ถ้าเรามีสติโอกาสที่เรารอดน่าจะมีมากขึ้นพักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อครับ
ใหม่วีซอยนม plant-based ดื่ม 2 กล่องทุกวัน เติมเต็มภูมิคุ้มกัน
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
วีซอยนม plant-based อัลมอนด์และงามอลต์ไม่มีน้ำตาลทราย เติมเต็มภูมิคุ้มกัน
แต่คุณผู้ชมครับเรามาสนทนากับคุณเอกต่อนะครับ มีอะไรจะขยายความเพิ่มไหมครับสำหรับคนที่ดูรายการอยู่แล้ว ถ้าเกิดจะต้องเจอ ปัญหาคล้ายๆแบบนี้ที่จะเอาตัวรอดให้ได้
คือถ้าสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าหนึ่งคือสติสำคัญที่สุด
อืม
อย่าตื่นตระหนกตกใจว่าอะไรจะเกิดขึ้น
อืม อืม ครับ
นะครับแล้วก็จะต้องทำตัวยังไงนอกเหนือจากนั้นเนี่ยคือคุณจะเที่ยวคุณจะเดินทางหรือคุณจะไปไหนก็ตามเนี่ย
อืม
คุณต้อง มีความรู้เบื้องต้น
อ่ะ
ในระดับหนึ่งว่า อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ
ครับ
อย่างกรณีของผมที่เกิดขึ้นเนี่ยหลังจากที่เกิดขึ้น
อืม อืม
หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเมื่อ 26 กรกฎาคมปี 2560 อย่างที่ผมเรียนเนี่ย
อืม
กระแสหนึ่งในโซเชียลที่เป็นดราม่าค่อนข้างแรง
อืม
เพราะว่าในเหตุการณ์นั้นมีคนเสียชีวิตไป 5 คน
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นกระแสหนึ่งที่เกิดขึ้นคือเสียงตำหนิติเตียน
อืม
ว่าทำไมไม่ใส่ชูชีพ
อืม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 
ทำไมไม่ใส่ชูชีพถ้าใส่ชูชีพก็คงไม่เสียชีวิตก็คงจะรอดคงไม่ตาย
อืมคง คงไม่ตายอ่ะพูดง่ายๆเออเออ
ซึ่งผมอยากจะเรียนว่า ถ้าในวันนั้น
อืม
ผมใส่ชูชีพ
อืมได้
ผมคือคนที่ไม่รอด
เพราะมันอยู่ในห้อง
ถามว่าเพราะอะไรเพราะอย่างที่อาจารย์พูดนะคือผมอยู่ในห้อง
ใช่ไหม ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าผมอยู่ในห้องทันทีที่น้ำพัดผมพัดเข้ามาในห้องอย่างที่ผมเรียนไปตอนต้นมันจะดันตัวผมขึ้นติดกับฝ้าเพดาน
ครับ
พอดันตัวผมติดขึ้นกับฝ้าเพดานปุ๊บผมจะต้องเสียเวลาถอดชูชีพ
อ่า
กว่าผมจะถอดชูชีพเสร็จ
ครับ
กว่าผมจะถีบตัวเองออกมาจากในห้องนั้น
ครับ
คงไม่มีเวลาพอให้ผมขนาดนั้น
ครับ
ฉะนั้นอย่างแรกที่ต้องทำความเข้าใจคืออย่าเข้าใจผิดว่าการนั่งเรือแล้วคุณจะต้องใส่ชูชีพทุกกรณี
จะต้องดูว่าจะใส่ชูชีพตอนไหน
คุณต้องดูว่าคุณนั่งอยู่ตรงไหน
อ่าอ่า
ถ้าคุณนั่งอยู่ดาดฟ้านั่งอยู่ท้ายเรือนั่งอยู่ในที่เปิดโล่ง
ครับ อืมที่มันเป็นโอเพนนะอ่า
คุณใส่ชูชีพ
โอเค
ถ้าไม่ใส่อันตราย
ครับผม
แต่ถ้าคุณ ไปอยู่ในห้อง
อืม
แล้วถ้าห้องเป็นห้องปิด
อ่า
คุณยิ่งใส่ชูชีพ
อืม
คุณยิ่งไม่รอด
มันยิ่งจะออกยาก
แล้วยิ่งถ้าเป็นเรือที่มีห้องโดยสารที่อยู่ข้างล่าง
อืม อืมอืม
คุณใส่ชูชีพคุณจะออกมายังไงเพราะตัวชูชีพมันเป็นโฟม
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้น มันจะโดนน้ำมาดูด
ใช่
แล้วทำให้คุณออกมาไม่ได้
อืม
ผมมีพื้นฐานตรงนี้อยู่
ครับ ครับ
เบื้องต้นเพราะอย่างที่ผมเรียนตอนต้นว่าผมเป็นลูกชาวเรือ
อืม ครับ
นั้นอยู่ผมอยู่กับน้ำอยู่กับเรือว่ายน้ำข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นว่าเล่น
อืมฮึ อืมฮึ
เกาะเรือพวงที่
อืมที่ลากกันไปอืมครับ
โยงไปโยงมาอันนี้คือ ผมอยู่มาตั้งแต่เด็กเพราะฉะนั้นผมก็จะมีความรู้ความเข้าใจ
อืม อืมก็คือพูดง่ายๆคือรู้กระแสน้ำให้มันพัดเราไป
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเราก็ไปกับมันเรื่อยๆเพื่อไม่ต้องเหนื่อยมาก
ฮะ ครับเพราะฉะนั้นกรณีอย่างนี้คือการที่ออกมาพูดกันบอกว่า
ใช่ไหมครับ
ไม่ใส่ชูชีพ
อืมเลยเลยไม่
ถึงได้เสียชีวิตเพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าคนที่ออกมาพูดแต่คือ
เลยไม่ ไม่รู้
ไม่รู้
อืม
หลังจากที่ผมรอดชีวิตออกมาจากในเรือ
อืม
หลังจากที่ผมรอดชีวิตออกมาจากเรือเขาก็ช่วยเอาผมขึ้นมาไว้บนเรืออีกลำหนึ่ง
ครับครับ
ที่เป็นเรือที่ไปลากนะฮะ
อ่าฮะ
ก็มีการประเมินกัน
ครับ
ผมก็ประเมินตัวเองตอนแรกก็กะว่า อ่ะในเมื่อเพื่อนยังสูญหายอยู่5คนฉะนั้นผมก็จะอยู่บนเรือลำนั้นเพื่อรอ
อืม จะรอ อ่า
นะฮะเราก็เลือกสุพรรณอยากรอเพื่อนแต่ปรากฏว่าหลังจากที่ผมพูดตรงนั้นได้ไม่ถึง นาทีหรือ2นาทีผมเริ่มรู้สึกว่าอึดอัด
อืม ครับ
แล้วหายใจไม่ออก
อืมฮึอืมฮึ
ผมก็เลยบอกกับเจ้าหน้าที่บอกว่าผมไม่ไหวละเอาผมขึ้นฝั่งเจ้าหน้าที่ก็พาขึ้นฝั่งพอพาขึ้นฝั่งมาปุ๊บ
อืม
ก็ขึ้นมาที่โรงพยาบาลปากน้ำชุมพร
ครับ
นะครับก็คุณหมอก็ ดูแลรักษาเอ็กซเรย์นั่นนี่นู่นเพราะว่ากินน้ำทะเลเข้าไปเยอะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นห่วงที่สุดคือเรื่องของปอดติดเชื้อ
อ่าใช่ครับ อืมอืม ใช่ครับ
ซึ่งพอวันรุ่งขึ้นคุณหมอก็มาบอกว่า
ครับ
เมื่อวานเนี่ยที่คุณตัดสินใจขึ้นฝั่งเร็วเนี่ย ถือว่าดีนะเพราะถ้าคุณตัดสินใจช้าไปอีกสักชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงเนี่ย
อือฮึ อือฮึ ปอดจะ
คุณปอดติดเชื้อแน่เพราะว่าตอนเนี้ย
อืม อืม
เอ็กซเรย์ออกมาเนี่ย เริ่มมีฝ้าขาวๆนิดๆแต่ยังไม่ถือว่าร้ายแรง
อืม อืม อืมยังรักษาได้
ยังรักษาได้
อืมอืมอืม
ผมก็นอนอยู่ที่โรงพยาบาลนั้นประมาณ3วัน
แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันก็ต้องประเมินตัวเองนะคือโอเคเราอาจจะเป็นห่วงเพื่อนเป็นห่วงคนที่ไปด้วยกันกับเราแต่ว่าถ้าเราไปห่วงเขาแล้วเสร็จแล้ว
ใช่ครับ
ทุกคนคงทราบนะครับการจมน้ำทะเลเนี่ยนะครับน้ำทะเลไม่สะอาดนะครับคนที่เคยสำลักน้ำทะเลจะรู้นะครับหลังจากนั้นอีกไม่นานเนี่ยคุณจะมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับท้องเสียนะครับไดอาเรียแบบแล้วก็ที่สำคัญคือเมื่อกี้ที่คุณเอกบอกนะครับอันนี้เขาจมนานก็ปอดติดเชื้อได้
อ่ะพูดถึงจมนานตอนที่ผมหลุดออกมา
อืม
มีพี่คนหนึ่งที่เป็นพวกหน่วยกู้ภัย
อืม
เขาก็ถามว่า รอดออกมาได้ไง
อืม
ผมก็ถามย้อนกลับไปทำไมอ่ะพี่ เขาก็บอกรู้ไหมเรือจมไปเท่าไหร่แล้ว
เออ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 
ประมาณ3 นาทีนะประมาณ3 นาทีแล้วก็ 2-3 เมตรแล้วผมก็นึกในใจอ๋อโอเค
อ่า
ผมรอดออกมาได้จากความลึกขนาดนั้น
อืมอืม
กับด้วย ระยะเวลา
อืมฮึอืมฮึ
ขนาดนั้นเพราะฉะนั้น
ครับ
ทุกคนเขาก็ค่อนข้าง เซอร์ไพรส์เพราะว่าการที่
อืม
จมน้ำอยู่ได้
3 นาทีนี่
3 นาทีคือ
ใช่ใช่คือแค่พูดง่ายๆคือแค่นาทีหนึ่งก็แย่แล้วล่ะครับก็แสดงว่าสรุปว่าคือหนึ่งก็คือมี
นาน
skill ในเรื่องการใช้ชีวิตในน้ำ
ครับ
คือเป็นเด็กชาวน้ำมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะบวกกับมีสติสองบวกกับการหายใจเป็นเก็บอากาศเป็นแต่ที่มากกว่านั้นก็คือเรามีสติ
ครับ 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 ใช่ครับ
ทีนี้สิ่งสุดท้ายที่อยากจะชวนคุยในวันนี้ครับคือการที่เราจะเอาตัวรอดในเวลาที่มันวิกฤตเนี่ยต้องฝึกแบบไหนยังไง
มันต้องคู่กัน
อืม
นะครับอันนึงคือมีสติแล้วรู้ว่าต้องไม่ตื่นตระหนก
อืม อืม
แล้วก็ตั้งสติ
ครับ
รู้ว่าต้องทำอะไรก่อน1 2 3ตามลำดับอันนั้นคือเป็นสิ่งที่เราฝึกได้อยู่แล้วซึ่ง
อืม ครับ
ถามว่าเราจะฝึกสติทำอะไรก็คือด้วยความที่ว่าก็ผมก็พุทธศาสนานะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องของสมาธิเรื่องการฝึกสมาธิเรื่องของอะไรพวกนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเรื่องของสติ
อืม
กับอย่างที่สองคือ หาความรู้
อืม
นะครับถ้าเราจะไปเที่ยวทางน้ำ
อืม
ไปเรือ
อืม
ควรจะนั่งตรงไหนยังไงนั่งอย่างที่ผมเรียนตอนต้นว่าถ้านั่งตรงนี้คนใส่ชูชีพนั่งตรงนี้ไม่ควรใส่ชูชีพ
อืม ครับผม ครับผมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นคือนั่นคือสิ่งที่เราหาความรู้ได้ อย่างที่3คือการฝึกซึ่งตรงนี้จะยากหน่อย
อืม
นะครับเพราะว่าเรือจมมันคงฝึกไม่ได้
ใช่ใช่อันนี้ต้องเอาตัวรอดให้ได้อย่างเดียวใช่
นะฮะแต่ว่าเราอาจจะไปฝึก คร่าวๆเบื้องต้นนะครับแต่ว่าต้องย้ำนะครับต้องฝึกโดยมีครูสอนว่ายน้ำมีผู้เชี่ยวชาญ
ครับ ใช่ ใช่ ใช่
แนะนำซึ่งอันนี้เราอาจจะไปฝึกในสระว่ายน้ำ
อืมอืม
เวลาที่ไป ว่ายน้ำสนุกสนานกับเพื่อนเราก็อาจจะทดลองดูว่าเอ้ยถ้าเรา
อืม ครับ
กั้นหายใจ
อืม
แล้วลงไปอยู่ใต้น้ำเราจะ อยู่ได้นานแค่ไหน ฝึกการ หายใจใต้น้ำว่า
อืม
แบบที่ผมเรียนไปว่าจะแบบไหนถูกแบบไหนผิด
อืม
อันนะคือเราฝึกได้แค่นั้นเพราะเราคงไม่สามารถฝึกในสถานการณ์จริง
อืม ครับ ใช่เพราะเหตุการณ์จริงเนี่ยมันก็จะต่างกันนะครับน้ำในสระกับน้ำในทะเลเนี่ยมันก็ต่างกันความดัน
ครับ ครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดก็ตามคือไม่ว่าคุณจะฝึกมาแค่ไหนก็ตาม
อืมอืมอืม
ณช่วงเสี้ยววินาทีนั้นคือ
อืมอืม
ถ้าคุณไม่มีสติ
อ่า
คุณก็ไม่รอด
สำคัญที่สุดคือสติ
สำคัญที่สุดคือสติฮะเพราะว่าคือ
ใช่ไหมครับอืม
เราก็เห็นในข่าวอยู่
อืม
บ่อยไปที่
ใช่ใช่
ผู้ชำนาญผู้เชี่ยวชาญฝึก
ไปไม่รอดอ่า ครับ
ทุกอย่างมาอย่างดีแต่ว่า
ใช่เจอเหตุการณ์ก็ไปไม่รอด
พอเจอเหตุการณ์ที่ สติแตก
อืม
หรือว่าตั้งสติไม่ได้ก็ไม่รอดเหมือนกัน
อืมใช่ไหมครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับสิ่งที่ผมชวนคุณมาคุยกับคุณเอกตรงนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่า เราไม่รู้หรอกครับว่าเราจะเจออุบัติเหตุเมื่อไหร่เพราะมันคืออุบัติเหตุแต่ทุกครั้งที่เราอยู่ในสถานการณ์ที่เราเรียกว่าแบบมันเป็นเรื่องที่มันไม่ชัดเจนไม่แน่นอนเป็นเรื่องที่มันแบบ uncertainty นะครับมันจะต้องมีสติสติเนี่ยฝึกได้นะครับ แล้วการฝึกสติเนี่ยคุณจะต้องฝึกทุกวันฝึกตลอดเวลา นะครับการตื่นตกใจเป็นเรื่องที่ทุกคนเป็นแน่ๆแต่ตื่นตกใจแล้วพยายามดึงสติกลับมาให้เร็วโอกาสที่คุณจะรอดสูงมากนะครับอย่างที่คุณเอกบอกเลยนะครับคือจมไปตั้ง3นาทีเนี่ย
ตามคำบอกเล่าของคนที่อยู่ข้างบน
ใช่ใช่ ใช่
บอกว่าเกือบ3 นาที
ซึ่งก็ถือว่านานนะครับเพราะปกติมนุษย์เนี่ย1นาทีก็คุณลองกั้นลมหายใจคุณเองแล้วกันนะครับและนี่อยู่ในน้ำมันจะมีสภาพที่มันต่างไปจากการที่กั้นหายใจอยู่บนอากาศแบบนี้เราสมมติเรานั่งอยู่เฉยๆเรากั้นหายใจ1นาทีได้นี่ก็ถือว่าเก่งนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณเอกอย่างสูงครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับคุณผู้ชมครับสิ่งที่ผมชวนคุณเอกมาคุยวันนี้ก็ ย้ำอย่างเดียวนะครับว่า ไม่ว่าจะอะไรเกิดขึ้นกับเรานะครับ จะเป็นอุบัติเหตุ หรือว่าเหตุร้ายแรงทั้งหลายทั้งปวงถ้าคุณมีสติ คุณจะมีโอกาสมีชีวิตรอดแต่ถ้าคุณไร้สติคุณสติแตกโอกาสที่คุณจะรอดเท่ากับศูนย์ วันนี้รายการ Life Variety ผมเฉลิมชัยคุณเอกรวมทั้งผู้สนับสนุนรายการนะครับต้องลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับสัปดาห์หน้าผมจะชวนคุณไปพบปะพูดคุยสนทนากับบุคคลที่ให้แง่คิดให้มุมมองที่เป็นประโยชน์นำไปใช้ได้จริงเพื่อความผาสุกของตัวเราเองและสังคมของเรานะครับวันนี้สวัสดีครับ
ใหม่วีซอยนม plant-based สูตรอัลมอนด์ไม่มีน้ำตาลทราย เติมเต็มภูมิคุ้มกัน
มาถึงช่วง Society ค่ะ แวดวงสังคมจะมีอะไรมาอัปเดตบ้างไปชมกันเลยค่ะ ช่วง Society สนับสนุนโดย หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X วีซอยนม Plant Based อัลมอนด์และงามอลต์เติมเต็มภูมิคุ้มกัน พลตรีหญิงคุณหญิงอัศนีสาวภาพ ประธานสมาคมสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติ ในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ มอบหมายให้นางเพ็ญพักศรีทอง รองประธานสมาคมสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติ เป็นประธานจัดงานสถาปนา สมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยได้รับเกียรติจากนางวัชราภรณ์รุ่งสาคร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดพระนครศรีอยุธยาร่วมเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนางสมทรงพันเจริญวรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ณ โรงแรมกรุงศรีริเวอร์ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2566 เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเจริญพระชนมายุ 91 พรรษา ในวันที่ 12 สิงหาคม 2566 คุณหญิงแสงเดือน ณ นคร ประธานกรรมการมูลนิธิสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึก ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พร้อมด้วยคณะกรรมการและอาสาสมัครของมูลนิธิ จัดกิจกรรมพิเศษเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล โดยมอบถุงของขวัญและเงินปลอบขวัญ พร้อมด้วยอาหารกล่องแก่ทหารผ่านศึกที่ได้รับบาดเจ็บหรือพิการจากการสู้รบปกป้องประเทศชาติ ซึ่งพักรักษาตัวอยู่ณโรงพยาบาลทหารผ่านศึกจำนวน 73 นาย โดยในทุกๆปี มูลนิธิจะจัดเลี้ยงอาหารทหารป่วย แต่ในปีนี้ไม่สามารถจัดเลี้ยงได้ เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 จึงได้เรียนเชิญนายแพทย์สง่าพินิจวิชิตกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลทหารผ่านศึกพร้อมด้วยคณะ มารับมอบถุงของขวัญ เงินปลอบขวัญพร้อมอาหารกล่อง เพื่อนำไปมอบให้แก่ทหาร มาถึงช่วงสุดท้ายของ Life Variety แล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตาม รวมถึงผู้สนับสนุนรายการทุกท่านค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ